รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว เป็นประธานเปิดงาน KMITL Innovation Expo 2025 ในโอกาสฉลองครบรอบ 65 ปี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งมีการจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมกว่า 1,000 ชิ้น การเวิร์กช็อป และการเสวนาของผู้เชี่ยวชาญระดับโลก รวมทั้งการเปิดตัว Knowva แชทบอทครูแนะแนว AI ตัวแรกของประเทศไทย ที่พัฒนาร่วมกับ AWS เพื่อช่วยแนะแนวอาชีพและการศึกษาผ่านระบบปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งเป็นเวทีสำคัญที่เชื่อมโยงภาคการศึกษา ภาคเอกชน และภาครัฐบาล เพื่อร่วมมือขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ ซึ่งงานดังกล่าวสะท้อนบทบาทของสจล.ในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางองค์ความรู้และงานวิจัยเชิงลึก แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะสูง เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีแห่งอนาคต โดยเฉพาะการพัฒนา AI และการบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับภาคการศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ให้กับเยาวชนทั่วประเทศค่ะ ต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว นำทีมคณะผู้บริหารเปิดอาคารเรียนและอาคารปฏิบัติการสถาบันโคเซน หนุนการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา เพิ่มศักยภาพวิศวกรรมพันธุ์ใหม่ไทยโคเซน มุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยอุตสาหกรรมล้ำหน้า การเปิดอาคารเรียนและอาคารปฏิบัติการในครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในภาคอุตสาหกรรม โดยสาขาวิศวกรรมศาสตร์เฉพาะด้านจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ในยุคที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ